สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีฝนตกแดดออกด้วยค่ะ อากาศอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ก็ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนทุกที่ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้มีพันไม้สวยๆ อลังการคลาสสิกมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ เขามีชื่อว่า ต้นเทพนิมิตค่ะ สำหรับต้นเทพนิมิตเขาจะเป็นสายพันธุ์ของสาวน้อยป่าแป้งนะคะ ส่วนใหญ่จะนำเข้าจากต่างประเทศ เมื่อถึงไทยก็กลายเป็นไม้มงคล ที่ถูกตั้งชื่อให้มีความหมายดีๆค่ะ ในทางที่เป็นมงคล จึงเป็นไม้ประดับนิยมเลี้ยงกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ปลูกและผู้เลี้ยงค่ะ สำหรับลำต้น เขาจะเป็นไม้พุ่มมีอายุหลายปี เป็นไม้เนื้ออ่อนทรงกลมนะคะ ตั้งตรงแข็งแรง มีข้อถี่ แตกใบอ่อนที่ส่วนยอดค่ะ ลำต้นเขาจะมีสีเขียว เห็นข้อป้องเขาไหมคะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ มีผิวมัน มีความสูงได้ถึง 2 เมตรนะคะ สวยอลังการมากๆเลยค่ะ ส่วนใบก็จะเป็นลักษณะใบเดี่ยว มีก้านใบยาวนะคะ ส่วนที่ติดกับลำต้นเรียกว่ากาบใบค่ะ เขามีสีสันที่สวยงาม ถูกแต้มด้วยริ้วขาวๆด้วยนะคะ สังเกตไหมคะ เราต้องเก็บทุกรายละเอียดเลยนะคะ จะได้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆในการเลือกซื้อเลือกหากันค่ะ ลักษณะเขาจะมีปลายใบแหลม บางชนิด แหลมเกือบมนค่ะ คมชัดเจนมากเลยนะคะ เรามาชมพื้นใบด้านบนเขาดูนะคะว่า เขาจะมีลวดลายสีสัน เป็นยังไงกันบ้างคะ แผ่นใบเขาจะมีสีเขียว ปนสีเขียวเข้ม และถูกแต้มด้วยความด่างของสีขาว สีครีมและสีเหลืองค่ะ ดูลวดลายใบเขาแล้วรู้สึก แอบรักแอบหลงกันเลยใช่ไหมคะ ลวดลายเขาค่อนข้างจะวิจิตรการตามากๆเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะทุกคนเขาหลงรักเทพนิมิตกันมา มากมายกันแล้วค่ะ ความรู้สึกตรงนี้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันทุกคน ให้รู้จักกันแล้วก็ มีโอกาสก็จะได้ตามหา มาเป็นเจ้าของนะคะ ลวดลายใบเขาค่อนข้างจะ เซอร์ไพรส์สำหรับผู้ชมเลยค่ะ และเขาจะมีโคนใบสอบเข้านะคะ ลักษณะใบของเขาจะ เป็นรูปขอบขนานเรียวยาวค่ะ ซึ่งแตกต่างกับเศรษฐีวินสันนะคะทุกคน พันธุ์ของเทพนิมิตร จะต้องสังเกตที่ใบเรียวยาวเป็นสอบขอบขนานกันค่ะ และลักษณะใบของ เศรษฐีวินสันเขาจะแผ่กว้าง โคนใบก็จะแผ่กว้างนะคะ แต่นี่ เป็นสอบแคบลงมานะคะ สังเกตใบเล็กสิคะ จะชัดเจนเลยค่ะว่า ลักษณะใบเขา เรียวเป็นขอบขนาน และนี่ค่ะ ยอดอ่อนของเขากำลังแตกออกมา ในวันข้างหน้าก็คงจะเบ่งบานโชว์ลวดลายได้อย่าง วิจิตรการตาเลยนะคะ เห็นยอดอ่อนเขาแล้วก็แสดงว่า เป็นพันไม้ที่ รากเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ เป็นไงคะทุกคน อยากมีกันแล้วใช่ไหมคะ ส่วนดอกเขาจะออกดอกคล้ายดอกหน้าวัวค่ะ มีกลิ่นฉุนนิดๆ ตระกูลของสาวน้อยป่าแป้ง ทุกสายพันธุ์เขาจะมียางนะคะ เมื่อถูกผิวพรรณแล้วอาจจะมีอาการแพ้ระคายเคือง ตรงนี้ก็ต้องน้องๆหนูๆระวังกันเป็นพิเศษนะคะ รวมทั้งผู้ปลูกด้วยค่ะ มาสังเกตที่แผ่นใบด้านหน้าและด้านหลังเขาค่อนข้างจะสะท้อนเห็นให้ลวดลายได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เขามีแผ่นใบที่หนานะคะ ดูสีสันลวดลายเขาถูกแต่งแต้มด้วยจุด สีขาว ครีมเหลือง บนพื้นใบที่เป็นสีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้ม ก็ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรให้ทุกคนหลงรักกันนะคะ ไม่ว่ามองมุมไหนเขาก็น่าติดตามทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ต้นเทพนิมิตร เขาจะมีถิ่นกำเนิดในประเทศเขตร้อนทั่วๆไป แถบอเมริกาใต้ค่ะ อย่างเช่น เวเนซุเอลา บราซิล โคลัมเบีย และคอสตาริกานะคะ การนำเข้ามีทั้งพันธุ์ดั้งเดิม และลูกผสมใหม่ๆมากมายเลยค่ะ จะสังเกตไหมคะว่าต้นสาวน้อยป่าแป้ง เขาก็มีเสน่ห์และมีลวดลาย ให้เราได้เลือกหากันได้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะมีสเปคแบบใดก็สามารถที่จะเอาเข้ามาไว้ในกระถางสวยๆที่บ้าน หรือจัดสวนลงแปลงให้งดงามตระการตาได้เลยค่ะ นี่เอามาก็เพราะว่าแอบรักแอบชอบเขาเหมือนกันนะคะ และอยากให้ทุกคนได้ชื่นชมไปด้วยกันนะคะ เขาเป็นพันไม้ที่ชอบดินร่วนผสมกาบมะพร้าว อินทรีย์วัตถุ จะช่วยให้ระบายน้ำได้ดีค่ะ ชอบน้ำปานกลาง และชอบแสงแดดรำไร ในบางพื้นที่ที่เขาแข็งแรงสมบูรณ์ดี เขาก็สามารถอยู่กับแดดตลอดวันได้ค่ะ วิธีขยายพันธุ์ก็ด้วยการปักชำยอด หรือปักชำข้อของลำต้นได้นะคะ ต้นเทพนิมิตรเขาจะเป็นไม้ประดับอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับความนิยมปลูกเลี้ยงไว้ประดับอาคารบ้านเรือนอย่างแพร่หลายค่ะ ความสวยงามและโดดเด่นไม่แพ้จากพันไม้ชนิดอื่นๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าอะไรดีๆก็อยากบอกต่อทุกคนค่ะ บางคนอาจจะมีแล้วได้ชื่นชมแล้ว แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักหรือยังลังเลอยู่ ก็สามารถติดตามชมทางช่องนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากกันค่ะ ให้ทุกคนได้เก็บไว้เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อกันนะคะขอฝากเทพนิมิตไว้ในใจทุกคนด้วยค่ะ โอเคนะคะทุกคน หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆกันในวันนี้ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยค่ะ ซึ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย